ตอนนี้เราอยู่ที่ TREAT Cafe and Hangout สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ TREAT Cafe เป็นร้านอาหารสไตล์ Hangout ตกแต่งแนว Luxury Art เน้นโทนสีไปทางสีเขียว ทองแล้วก็ดำค่ะ ที่ร้านจะแบ่งเป็นสองโซน กลางวันเป็นแนวคาเฟ่ และมีโซน outdoor ไว้สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศชิลๆ ไว้พบปะเพื่อนฝูงครอบครัว และสามารถจัดอีเวนต์ในรูปแบบต่างๆ ได้ด้วยค่ะ เมนูทางร้านเป็นอาหารไทยฟิวชั่น มีทั้งแบบดั้งเดิมและคิดค้นขึ้นมา เพื่อให้ถูกปากคนไทยส่วนใหญ่ค่ะ และพิเศษตรงที่ทางร้านมีฟาร์มไฮโดรโปนิก เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจว่าเราใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สวัสดีครับผมเชฟตั้มครับและเชฟขันครับจากร้าน TREAT Cafe นะครับวันนี้เราจะมีเมนูแนะนำนะครับเป็นวากิวจิ้มแจ่วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำเนื้อวากิวเนี่ยลงไปในเครื่องซูวีนะครับเนื้อวากิวตัวนี้เป็นเนื้อ เอ ไฟว์ นะครับที่เราใช้เดี๋ยวเราซูวีทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ครบสิบห้านาทีครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวสีของเนื้อจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากเพราะว่าตัวนี้มันทำให้รักษาคุณภาพของเนื้อไว้นะครับเดี๋ยวเราหลังจากนั้นก็จะนำไป กิวที่บนกระทะ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะนำเนื้อลงไปกิวในกระทะนะครับก็จะมีตัวกระเทียมหัวใหญ่นะครับแล้วก็ใบ bay leaf โรสแมรี่นะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวเนื้อนะครับเราจะกิวให้ได้ตัวประมาณ medium นะครับเพราะว่ารสชาติของเนื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว คนจะกินให้อร่อยเนี่ยต้องระดับประมาณ medium ครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเนื้อตัวนี้ไปจัดจานนะครับเพื่อ นำไปเสิร์ฟให้กับทางลูกค้าได้รับประทาน โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูวากิวจิ้มแจ่วซอสครับจากร้าน TREAT Cafe ครับ
TREAT Cafe and Hangout ตั้งอยู่ถนนเลียบคลองประปาตัดถนนแจ้งวัฒนะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage TREAT Cafe and Hangout หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ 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 หก ครับ